สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ที่มหาสารคามนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งบ้านหนองหินนะคะฝนตกหนักค่ะ ก็ชุ่มฉ่ำมากๆเลยนะคะ ดีใจมากๆค่ะ เราจะได้ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้นะคะ ต้นไม้ก็ชุ่มฉ่ำนะคะ สดชื่นนะคะ แล้วก็โตเร็วนะคะ แล้วก็หญ้าก็จะได้เกิดนะคะ วัวก็มีหญ้าอ่อนๆกินเนาะ แล้วมีอึ่งอ่างออกด้วยนะคะ บางคนที่ชอบนะไปจับอึ่งเนาะ ก็จะมีร้องหลังจากที่ฝนหยุดตกแล้วนะคะคุณผู้ชม ท้องฟ้าก็มืดครึ้มนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในห้องนอนนะคะ ก็ บันทึกภาพจากหน้าต่างนะคะ มหาสารคามชุ่มฉ่ำค่ะ จังหวัดอื่นเป็นยังไงบ้างคะ เมื่อวานก็ตกนะคะ เมื่อวานก็ตกเปียกแฉะแล้วนะคะ ก็ดีค่ะ แล้วก็วันนี้ตกอีกนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ซักผ้าเนาะว่าจะซักผ้าอยู่นะคงไม่มีที่ตากเนาะ รอให้แบบมันไหนไม่มีฝนเนาะค่อยซักเนาะ เนี่ยหลังจากที่ฝนหยุดนะคะกลางคืนนะคะ จะเสียงกบเสียงเขียด เสียงอึ่งอ่างนะคะคุณผู้ชมเขาจะร้องกันสนั่นหวั่นไหวนะคะ เสียงจิ้งหรีดนะคะ เมื่อวานนี้ขับรถผ่านมาแถวร้อยเอ็ดนะคะ ก็ตกหนักเหมือนกันค่ะ ดูที่นานะคะเขากำลังไถแล้วนะคะ ไถหุดนาไถพรวนดินนะคะ เพื่อกลบให้หญ้าตายแล้วก็มีน้ำฝนมานะคะ ลงมาแล้วทำให้แบบสภาพของดินที่นาเนี่ย เหมาะสำหรับที่จะ <laughs> พร้อมที่จะเพาะปลูกข้าวอีกรอบนะคะ ก็คือนี่แหละ เดือนนี้แล้วก็เดือนหน้าเนาะเขาก็จะ หว่านกล้ากันเนาะนะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็โชว์ให้ดูนะคะฝนตกที่มหาสารคาม สดชื่น ชุ่มฉ่ำขอบคุณค่ะ ที่รับชมค่ะ